หลักของเรา
มีรถ
เราหลงกันตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> เราจะหลงอีกสักทีสองทีไม่เป็นไรคืนนี้ดีกว่า
เฮ้ยหลงหลงก็เป็นประสบการณ์
<laughs> คืนนี้ดีกว่าว่าเราจะมาทางไหน
เออ
โอ้แล้วมันไม่มีไฟด้วยนะ
นั่นน่ะดิ กลัวโคตรกลัวเลยอ่ะ
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
อื้อหือถนนหรืออะไรเนี่ย โอ้โหมีแต่หลุม
ตรงไปตรง
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
เฮ้ย ออมเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
มันให้ มันบอก ออมจะเลี้ยวไปนู่นเหรอ
เออก็เห็น
เออจริงๆมันไปทางนั้นทางตรงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วถ้างั้นอ่ะ เพราะว่าถ้ามันชี้ไปทางเนี้ย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
มันต้องตรงไปก่อนแล้วไปเลี้ยวไปเลี้ยวซ้าย
อืม
เอาไงตรงลงตรงไปก่อนนะ
เออแต่เพราะว่ามันบอกให้เลี้ยวขวา
อืม
พี่เออถาถามหน่อยครับไอไอทางออกก็คือมันไงมันก็ต้องผ่านไร่มันข้างหลัง
เนี่ย
ไม่ครับทางหลักมันอยู่ข้างบนนี่พี่ตาม GPS มาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
<laughs> มันมีป้ายนี่อยู่
ใช่ครับผมมาผมหู
อ๋อ
ตกใจกันใหญ่เลย
เดี๋ยวกลับ
คือตรงเนี้ยมันสูงมากมองแล้ว
ใช่
อ่ะเรา
ไม่เจอ
ออกทางนี้เลยครับ
ลองฟัง ตรงอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่ครับเดี๋ยวมันก็จะไปเจอถนนคอนกรีตนะครับทางที่เรามาเลยครับแต่ว่าพี่เลี้ยวซ้ายมาก่อนเนี่ยคอนกรีตมาเลี้ยวขวาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ พอเราตรงไปสุดเจอคอนกรีตเราเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
อ่าก็ ลงไปเนี่ยครับไปเรื่อยๆเลยพี่ก็จะมีทางเลี้ยวขวาลงไปเยอะที่ไปเจอถนนเส้นเดิมนั่นแหละ
อ๋อเลี้ยวขวา
ไหนบอลถ่ายดิ
อ๋อโอเคครับจะได้เข้าง่ายเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมไปงานแต่ง
จะได้เข้าได้
อะไรวะ
แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาอีกทีมืดๆแล้ว
อ๋อได้ครับ
อ่ะตามตาม navigator กันนะตรงไป
อ่าไปไปไปโอเคเชื่อมัน
ตรงไปก่อน
ไม่อะไรมีเราเรามีเวลาหลง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เรามีเวลาหลงอีก
เออยังไม่หกโมงเราเรามีเวลาหลง เนี่ยลงทางเนี่ยนะ
เนี่ย ไม่ใช่มันเลี้ยวซ้ายคือไปทางทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็มัน มันหมุนอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม
แล้วตรงนู้นมัน
มุ่งหน้าทางแล้วเลี้ยวซ้าย
มันให้ไปเส้นนี้เราเราลูกศรแม่งชี้กลับไปตรงนั้นอีกแล้ว
งั้นแสดงว่าตรงนั้นนั่นแหละ
นี่เปล่าตรงเนี้ยมีทางลง
มันต้องย้อน
เนี่ยทางลง
เนี่ยตรงเนี้ยทางลง
หรือว่าตรงนั้นนั่นแหละมั้ง เฮ้ยหรือรถมันมีเอาไงอ่ะ
มุ่งหน้าทางใต้
เดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ยแม่งหมุนกลับไปที่เดิมอีกแล้ว
เส้นมันไปต่อกันไหมล่ะ
ผมว่าชัวร์เลย
มองภาพใหญ่ๆอ่ะมันปะออกไป
ทาง ทางนั้นแหละ
คือ
ได้ไหมล่ะ
ถูกละ
ลูกศรตอนเนี้ยลูกศรกูอ่ะมันหมุน
เนี่ยเนี่ยมันมีมันมีรถรถมานะเนี่ยรถทางเข้าอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยจริงๆมันควรจะออกไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
มึงดูลูกศรอ่ะมึงดูลูกศรนี่แม่งหมุนอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวนะปรับตรงจุดกลางเลยไม่ปรับตรงจุดกลางดูดิเนี่ย
อ่ะมึงปรับดูแล้วมาดูดิว่ามันหมุนไปไหน
เนี่ยมันให้เราตรงไปเอา
อ่ะตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ฮะลงไปอ่ะ
เนี่ยตรงไปทางเนี้ย
ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน
เดี๋ยวนะ
เพราะเมื่อเมื่อตอนที่ตอนอ่านเมื่อกี้
ปรับ
สัญญาณมันช้า
ปรับที่จุดกลางดูดิ เดี๋ยวลองดูนะ ตอนเนี้ยเน็ตมันหน่วงเว้ย
เออเน็ต
หนึ่งร้อย
เออถูกแล้ว
มันออก
เมตรเลี้ยวขวา
ถูกแล้วตรงไปทางนี้แหละถูกแล้ว
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวยังยังไม่ถึงไปไปตามเส้นทางเลยเอา GPS มันในนี่แต่เราเลี้ยวตามเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวมันมี
เน็ตแม่งหมุนติ้วติ้วแล้วก็หมุน
ทางเลี้ยวออก ไม่เองเองต้องปรับตรง
เลี้ยวขวา
อ่ะวะ
จุดจุดกึ่งกลางด้วย
ปรับ
ขวานี่เหรอ
ของ
แล้ว
เนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปทางนี้เลยต้องปรับต้องกดที่จุด
เอาใหม่อันนี้อ่ะ
ต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
กึ่งกลางมันด้วย
ตรงไปแล้วก็
กูไม่กูเออไม่นึกกูนึกถึงสภาพตอนขากลับเลยเนี่ยแม่งเลย
ก็เข้าทางเดิมไม่ง่ายกว่ากูว่า
เข้าทางเดิมง่ายกว่าเนี่ย
แต่น่ากลัวนิดนึงแต่ว่าเข้าทางเดิมดีกว่า
แค่มืด มืดตื้อเลยแหละ
เออ
มืดเลยแหละ
แต่ทำไมมันบอกว่าให้ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงเจอเจอเจอทางนี่หว่า
แค่มืด ไม่นี่มันเป็นทางรถอยู่เลยทางออก
กูว่าจริงนะ อ๋อเออว่ะ
มันเป็นทางออกของมันอยู่แล้วไอ้นี่ต้องดูดูรวมอยู่ด้วยเน็ตมันหน่วงมันช้า มันสัญญาณมันไม่ค่อยดี เนี่ยวิ่งไปตามจุดที่เขาบอกอยู่เนี่ย
พี่เออถาถาถามหน่อยครับไอไอทางออกก็คือมันไงมันก็ต้องผ่านไร่มันข้างหลัง
เนี่ย
ไม่ครับทางหลักมันอยู่ข้างบนนี่พี่ตาม GPS มาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มันมีป้ายนี่อยู่
ใช่ครับผมมาผมโห
อ๋อ
ตกใจกันใหญ่เลย
เดี๋ยวกลับ
คือตรงเนี้ยมันสูงมากมอง
อ่ะ
ใช่
แล้วไม่เจอ
ลองลองฟัง
ออกทางนี้เลยครับ
ตรงอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่ครับเดี๋ยวมันก็จะไปเจอถนนคอนกรีตนะครับทางที่เรามาเลยครับแต่ว่าพี่เลี้ยวซ้ายมาก่อนเนี่ยคอนกรีตมาเลี้ยวขวาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ พอเราตรงไปสุดเจอคอนกรีตเราเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
อ่าก็ ลงไปเนี่ยครับไปเรื่อยๆเลยพี่ก็จะมีทางเลี้ยวขวาลงไปก็พี่ไปเจอถนนเส้นเดิมนั่นแหละ
อ๋อเลี้ยวขวา
ไหนบอลถ่ายดิ
อ๋อ โอเคครับจะได้เข้าง่ายหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมไปงานแต่ง
จะได้ข้าวได้
ทันแล้ววะ
แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาอีกทีมืดๆแล้ว
อ๋อได้ครับ
แล้วยังไงอ่ะไหนดูสิ
เดี๋ยวมันให้เลี้ยวมันจะมีทางเลี้ยวขวา
อืม เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทางเลี้ยวข้างหน้า
นิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียว
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวลองดู
แต่มันนิดเนี่ยแต่ว่าราคาไม่ไม่ค่อย
หลงกันอีกแล้วนะครับ จี พีเอสพาหลง
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
จี พี เอส พามาไหนไม่รู้
ไม่รู้ครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยมันมีสันไปเรื่อยตรงนั้นน่ะออกได้ปะเนี่ยสันที่มันมาน่ะ
มีมีทางเลี้ยวป่ะนิก อ่าน่าจะไปขึ้นทางนั้นแหละ
เออขึ้นทางนั้นปะ
ไหน
นู่นน่ะสันที่มันเป็นคอสันแต่ตรงนี้มันเป็นหลุมไง้
โอ เนี่ยเป็นสะพาน
ได้อยู่นี่ไม่ลึกไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่าค่อยๆไปมันคอสะพาน
คือตอนเนี้ยกูบอกกันเลยนะ จี พี เอส แม่งไปแล้ว
มั่วแล้วหมุนมั่วแล้ว
มัวแล้วตอนนี้ไม่ใช่มันออกทางโคจรไปแล้วไงคือตอนเนี้ยสัญญาณเน็ตแม่งไม่มีแล้ว
สัญญาไม่มีแม่งเลยไม่รู้ไปทางไหน
คือมึงต้องเดาแล้วอันเนี้ยมึงจะไปทางสันนั้นไหมล่ะหรือยังไง
ไหนวะสันกูยังไม่เห็นเลย
ไม่สันตรงตรงนั้นหรือว่าเราไป
จริงๆมันมันน่ามันบอกให้เราเลี้ยวแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอเราเราไปเส้นทางตรงไปเลยมันเป็นเส้นทางเดินอ่ะ
เออตรงไปเลย
มันมันตรงไปเลยออมมันน่าจะออกได้ตอนเนี้ย
ตรงไปเลย
จี พี เอส ตายแล้ว
ไม่มีสัญญาณไปเลย
ไม่มีสัญญาณแล้วมันทะลุไปไปแล้วตอนเนี้ย
ตรงไปเลย
ตรงไปเลยออม
ไม่มีทางเลือกเราถอยไม่ได้แล้ว
เออ เองตรงไปเลยอย่างเดียวน่ะมันจะเป็นทางออกค่อยๆไปอ่ะ
เออค่อยๆไปค่อยๆไปหลบหลุมหลบอะไรหน่อย
เนี่ยทางออกอย่างเดียวคือตรงเนี้ย
ตรงแต่ว่ามันก็ต้องไปเจอทางเส้นหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอเด็ดมันไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
มันเน็ตมันไม่ได้ไง มันต้องเข้าถนนใหญ่ก่อนไง
คือมึง จีพี เอส ไม่ได้แล้วมึงเอาเอาตามทางนี้เลย
ออกไม่เหมาะสม
ทางเดียวที่มึงจะผ่านไล่เนี่ยไปได้ก็เนี่ยตามเส้นทางที่เขาตัด
เฮ้ยมันมันไม่มีเลยนะเว้ยมันไม่
เออขี่ไปก่อนขี่ไปก่อน
โอ้กลับเถอะ
ครับเหรอ
เฮ้ยกลับรถได้เหรอ
กลับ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 กูความความรู้สึกกูมันเหมือนกับว่ามันมันไปแล้วมันเข้าป่าเลยอ่ะ
ทางมันแคบ
อืม
อ๋อมีที่กลับ
จริงๆอ่ะเมื่อกี้เราเลยตรงทางเราเลี้ยวมา
เออกูว่ากลับแล้วไปถนนที่ว่ามันมีถนนดีกว่าถ้ามันมีถนนหลงมันยังอุ่นใจไง
หลงนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้วันนี้ <laughs> หลงตั้งแต่เช้า
แป๊บนึงนะออม
โอ้โหหลงตั้งแต่เช้า
แล้วเราจะจะเสี่ยงไปเส้นน้ำเงินอีกตรงที่เราไม่ได้เลี้ยวอ่ะ
อ๋อไม่รู้ว่าแต่
จุดที่ลงเมื่อกี้เหรอ
เนี่ยจริงๆอ่ะมันจะให้เรา มันจะให้
ไม่เน็ตมันมามาขาดขาดไง
มันมาขาดขาดแล้วอ่ะ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เหมือนกับกู
คือตรงเนี้ย
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะ
ไปวัด
เข้าใจเลยว่าถ้าเน็ต
ทาง
เฮ้ยไม่ใช่นี่
มันแบบว่าไม่มีอ่ะแสดงว่าทางมันคงไม่มีแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้น
จริงๆอ่ะตรงเนี้ย
เน็ตมันจะไม่หายหรอกใช่ป่ะ
ตรงเนี้ยมันจะมีทางอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่าไอ้คนที่เขามาสำรวจแล้วไง
อืม
อืมทางมันน่าจะหาย
แต่ถ้ามันขาดปุ๊บแสดงว่าแถวนี้ไม่มีใครมาสำรวจแน่นอน กูมีความรู้สึกนั้นนะเว้ยพอรู้สึกยิ่งเข้ามันยิ่งไม่เห็นทางอ่ะ
อ่า
โหทางแม่งวิบากจริง
เอาว่ามันเรามาผิดมากกว่า
น่าลึกมาก
วิ่งอยู่วะ GPS วิ่งยัง
ไงดีวะ
วิ่งแล้วแต่ว่า
ข้อมกลางเลยมั้ย
พร้อมกลางนี่ก็ตรงไปเงี้ยแต่ว่าค่อยๆหย่อน
อ่าไปงี้ไปงี้
ค่อยๆหย่อน
ไหนมาโอ้ผมมางานแต่งเพื่อนมาเนี่ยเดี๋ยวไปไปกินเลี้ยงพอดีมาพักตรงนี้ใกล้ๆงานเจ้าสาวคนสุพรรณแล้วพักตรงไหนให้น้องไอ้ตรงเนี้ยอะไรฮะตรงนั้นเหรอ ไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะ
มันหมายความว่าไงวะไอ้ชิบหาย
มึงคิดอ่ะมึงคิดอ่ะกูกูรู้มึงคิดกูรู้มึงคิด
ก็กูคิดไงอ้าวเหี้ย แล้วแล้วพี่จะฮะทำไมอ่ะ
ปริศนา
เออกูรู้มึงอะคิด
แล้ว แล้วคือฮะมาตกใจด้วยปะ
เออ ไม่ไม่ก็ฮะไม่ก็ฮะ
อ๋อ อ๋อฮะเฉย
เขาอาจจะแบบหูไม่ได้ยินด้วยมึงพูดอะไรนะ
อ๋อเขาคงแบบว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วงานมันอยู่นู่นอะไรเงี้ย
เออมาไม่มาพักตรงนี้อะไรอย่างนี้
เออทำไมไม่พักรีสอร์ทพี่
ไกล
เออ
ๆเออ
เห็นทางเข้าหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กูรู้มึงคิดกูรู้มึงคิด
กูเลย
ไอ้ห่ามึงพูดซะกูกลัวเลยเนี่ย
กูรู้มึงคิดกูรู้มึงคิด
เดี๋ยว
วันนี้เราจะไปไหนครับ เราเข้าไหนครับ
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
หาดกระสายหายกระเสียว กระป่ามันเนอะวะ
เออต้นมันต้นมัน
ดี
ต้นมัน
ไอ้นั่นไม่กลัวหรอกวัดนี่ดิมึงดูดิ
โอ้ดูเจดีไอ้เหี้ยทางอย่างร้อนนี่คือติดซับรางวัลนะครับโอ้
เฮ้ย
ก็คือ
โห
กูเข้าใจเลยว่ากะ
ก็คือต้องกลับมา
นี่นี่กูมาเดอะช็อคปะเนี่ย
เสียวหมายความว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันหาดทรายท้ายเขื่อนเนี่ยอ๋อมันอยู่ใกล้ๆกันแล้ว
เดี๋ยวกลางคืนนี้ครับเรา
อยู่ติดกันไง
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เราจะมาดูนะครับจะมีใครวิ่งตามรถเราหรือเปล่านะครับ
เฮ้ยระวังรถระวัง
เออเห็นแล้ว
ปากดีเนอะเฮียว่าเราแม่งก็ปากดีนะแม่งแบบเออ
อย่า
เฉพาะมึงอ่ะ
อย่าไป
แม่งมาถึงก็ก็แบบท้าทาย
คนคนอื่นเขาเงียบเลยมีแต่มึงอ่ะมีแต่มึงอ่ะ
อย่าไปห้าวเว้ยอย่าไป
รู้ก่อนว่าจริงๆเส้นไหน
โคตรบรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย
อ่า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 
แม่งเป็นโห
มาถึงไม่ถึงครับ
มีบ้านไม้สองชั้นมึงถ่ายดูโอ้โหตอนกลางคืนเนี่ยมะนาวตกทำไงวะเนี่ย
ลงมาเก็บลงมาเก็บ
เก็บ
เดี๋ยว
ลงมาเก็บ
อาจารย์เจนครับอาจารย์เจนมองไปเห็นแล้วไหมครับผมอาจารย์เจนเห็นดวงวิญญาณมากมายอยู่บนน้ำ
โอ้ไปทำอะไรบนน้ำ
เป็นวิญญาณสามสีที่ฆ่าตัวตาย
ชิดขวาเลยเสีย เราจะเข้าเราจะเข้างานอะไรครับ
แพ้เหรอ ฮะ
เราจะเข้างานอะไรครับ
เรากำลังจะเข้างานของ คุณณภัทรแล้วนะครับ ตอนนี้มีเวทีใหญ่โตเลยนะครับ
ระวังนะระวังรถ
เดี๋ยวน่าจะเริ่มงานประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้นักดนตรีก็ซ้อม วอร์มเครื่องกันอยู่อ๋อนี่ครับ
เออถ่ายแฟน
แพนไปดูไประวังรถ แพน งานครับงานใหญ่นะครับโปรตีนน่าจะ โอ้
งานเจ้างานเจ้า
กี่ร้อยโต๊ะเนี่ย
วันนี้เรามางานเจ้า
ถึงร้อยโต๊ะไหม
เกินเออห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบ โอ้งานเขา
อลังการอลังการโอ้โหดูเวทีอลังการ
นี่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 ครับ เพื่อนผมเพื่อนผม คาสิโนดำนี่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงคิวคนถ่ายครับ เมื่อไหร่จะถึงคิวคนถ่ายครับรอคิวคนถ่ายอยู่ครับผม
ใกล้ใกล้ต้อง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 ผ่านเสียก่อน ต้องผ่านเสียก่อนต้องรองานเสียก่อน
ถ่ายวิดีโอ ผ่านเสียเหรอ
เออต้องรองานเสียก่อน
เสียจริงๆเหรอ
เสียน่าจะปีหน้าปลายปลายปี
อืมไม่น่ามั้ง เอา เร็วๆนี้